ทุกคนนี้เราเซอร์ไพรส์มากเลยเจอคนเก่งคนสวยแห่งเมืองนครตรงจริงๆตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะอะไรบีชไอบีชตรงหลังแม็กแต่ตรงนี้เป็นแหล่งร้านเยอะเนาะ
ไอบิดค่ะไอบิด ใช่ค่ะ
อ๋อ
ร้านอาหาร
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำดอกทองเราสะดุดมากโดยคนดอกทองทำและคนมีความคิดสร้างสรรค์มากแล้วก็ร่ำลือนะฮะว่าอร่อยแล้วก็อร่อยตรงนี้จะเป็นร้านรวงมันต้องคึกคักอย่างเงี้ยเนาะมีร้านเยอะๆเป็นเพื่อนเพื่อนอยู่ใกล้ๆกันเนาะคนจะได้มากันแล้วก็มาร้านเลือกกันอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
แนะนำตัวนิดหนึ่งคนเก่งคนสวยแห่งเมืองนครจ้า
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะชื่อเบเบ้ค่ะเป็นเจ้าของร้านยำแม่เบเบ้เมืองคอนแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวต้มยำดอกทองค่ะ
เราเปลี่ยนบรรยากาศนี่เป็นคนแรกกันนะปกติเรา
เออ
ไม่ได้แบบว่ามานั่งคุยกันเราจะถ่ายแต่อาหารเพราะนี่คือแบบว่าบอกตรงๆว่าชอบคำว่าดอกทองมากเลยเรารู้สึกมันจริงใจขำๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สมัยใหม่นะเพราะสมัยนี้มันต้องอย่างเงี้ยเป็นสีสันอาหารก็แซ่บอะไรไปแล้วก็เราก็มีลูกเล่นกิมมิกเนาะ
<laughs> เออ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างทำไมถึงนึกอะไรถึงได้แบบมาเปิดร้านที่บ้านตัวเองหมายคร่าวๆสั้นๆชอบ
ก็ ใช่ค่ะเป็นเรียนจบอาหารจริงๆจบอาหารมาใช่ค่ะแล้วก็
อ๋อ โอ้โอ้โอ้
พอดีได้ลงมาอยู่บ้านแล้วก็
อืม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 
ตอนแรกเป็นช่างแต่งหน้าแต่งหน้าอย่างเดียวแล้วก็อยู่ดีๆก็
เก่งมากก็ใจรัก
ตอนนั้นคือกระแสยำมันมาหนูก็เลยเปิดร้านยำ
อ่าอ่าอ่า อืมแล้วตอนนี้ก็อยู่ตัวแล้วแล้วก็มีเมนูหลายอย่างมาก
ใช่แล้วก็ใช่ค่ะแล้วก็เพิ่มก๋วยเตี๋ยวเพราะว่าเราเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้ว
อืมเห็นไหมอะทำอะไรที่เราชอบ
ทำ กินเองแล้วก็
เข้าใจเลยเข้าใจเลยนี่อยากกินปลาหมึกชุบแป้งทอดก็ยังอยากจะทำปลาหมึกชุบแป้งทอดขายกับเพื่อนเล่นๆอย่างขำๆอย่างเงี้ย
ทำขายค่ะ อ๋อ เนาะกรุงเทพไม่ค่อยมีเนอะแบบชุบแป้งทอดอร่อยอร่อยเนาะใช่ใช่ใช่
ไม่ค่อยมีบ้านเราอร่อยเนาะน้ำจิ้มรสเด็ดแบบ
เปรี้ยวๆหวานๆถูก
ตรังหัดใหญ่ไปตรงนั้นนะรู้สูตรไหมอ่ะพอจะรู้สูตรไหม
รู้ค่ะรู้ค่ะ
เดี๋ยวต้องขอสูตร
แล้วก็แป้งกรอบ
นะเดี๋ยวต้องขอสูตรอ่ะแล้วทีนี้นะต้มยำเดี๋ยวเราจะไปกินที่โรงแรมที่แลคอนนอนนาวันนี้เราพักแลคอนนอนนาโรงแรมหรูแล้วก็เห็นพระธาตุกลางคืนด้วยนะ
ๆใช่ใช่
แล้วก็มองเห็นพระธาตุสวยมากเลยเนี่ยเดี๋ยวจะไปทานเพราะว่าได้ข่าวว่าเราลูกค้าเริ่มเข้าแล้วเดี๋ยวต้องรีบสัมภาษณ์แล้วเมนูเด็ดเนี่ยนอกจากก๋วยเตี๋ยวต้มยำชอบกินส่วนตัวมีเมนูอะไรก่อนหน้านี้มาเป็นยังไงบ้างเพิ่มเติม
ใช่ค่ะ เมนูก่อนหน้านี้คือเมนูยำค่ะ
อ๋อเป็น
เป็นเมนูยำแบบยำทั่วไปยำทะเล
ยำ อืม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 
ใช่แล้วก็เป็นหมูทอดที่แบบเป็นเด็ด
รู้เลยว่าเนี่ยทำด้วยใจรักมันดูแบบว่าพูดออกมาแล้วมันมีพลังเนาะแล้วมีความสามารถหลากหลายแต่งนุ่งแต่งหน้าด้วยอะแล้วได้ข่าวว่าอยู่ตัวแล้วล่ะตรงนครตรงเนี้ยว่าจะไปเปิดที่กรุงเทพอยู่ด้วยใช่ไหม
ๆค่ะ ใช่ค่ะดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่กำลังคิดแบบ
อืม เรารู้เลยอะเราเองนี่เราใฝ่ฝันอยากจะขายปลาหมึกทอดกับเพื่อนนะชุบแป้งทอดเรารู้เลยว่าเราต้องการแบบเนี้ยมันแววตามันออกเลยอะ
<laughs> เดี๋ยวไม่แน่อาจจะเป็นไอ้นี่เนาะแบบ
เออ
ทานเล่นหมึกทอดหมึกชุบแป้งทอด
อะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่มีใครทำไงตอนนี้กำลังแบบพอดีเจอเพื่อนที่ลำปางว่าจะไปทำกันที่แถวๆนั้นอะไรให้เขาทำแต่เราก็ไปไปมาๆเพราะเรามีสอนมีอะไรไปประมาณอย่างเงี้ยแต่ถ้าสนใจบอกแล้วมะม่วงเบาบ้านเราอะ
ใช่ อ๋อ ใช่ ค่ะ ใช่มะม่วงเบา
โอ้เราอยากทำเป็นมะม่วงลอยแก้วกันจังเลยอะวันหลังเรามาคุยกันนะ
มะม่วงดองเนาะหวานหวาน
ยำเยิมเวลามายำเนาะในอาหารเมนูใต้ๆเด็ดๆยำปลาดุกฟูน้ำพริกกะปิมะม่วงเบาเห็นไหมยังอร่อยลอยแก้วเห็นไหมได้ราคาแพงด้วยนะมะม่วงเบาอะเนาะ
ใช่ใช่ ถูก ถูกค่ะ ใช่ ที่ไหนมันไม่มีเนาะมันมีแค่ที่นี่
ใช่ใช่ใช่แล้วนี่คือมียำตอนนี้คือมีอาหารตามสั่งด้วยไหมนอกจากก๋วยเตี๋
ตามสั่งมี